เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นศิลปะในยุคประมาณศตวรรษที่ 18 เมื่อ 200 กว่าปีที่ผ่านมาเอง
ผมสงสัยว่า หรือว่าที่จริงที่เชื่อกันว่าเป็นพระบาทของพระวิษณุนั้นจะไม่ใช่ สวัสดีครับ หลายท่านที่เคยเดินทางไปพุทธคยานะครับ ลงสนามบินมักจะตรงไปกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็หลวงพ่อพุทธเมตตา เจดีย์มหาโพธิ์ ไม่ได้แวะที่เมืองคยา เมืองคยาน่าสนใจนะครับ ที่จริงเป็นเมืองโบราณ น่าจะเก่าร่วมสมัยกันกับพุทธกาล แต่ว่าทุกวันนี้พอไปดูจะไม่พบสิ่งก่อสร้างเนื่องในพระพุทธศาสนา มีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดวิษณุบาท มีรอยพระบาทอยู่ข้างใน ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระบาทของพระวิษณุ หลังจากนั้นก็สร้างอาคารครอบทับ แต่ว่าอาคารน่ะไม่เก่าเท่าไหร่ อายุประมาณ 200 กว่าปี ผมสงสัยว่า หรือว่าที่จริงที่เชื่อกันว่าเป็นพระบาทของพระวิษณุนั้นจะไม่ใช่ อาจจะเคยเป็นพระบาทเนื่องในพระพุทธศาสนา เป็นพระบาทของพระพุทธเจ้า คลิปนี้ขอแบ่งข้อมูลออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ข้อมูลส่วนแรกจะพูดถึงเนื้อหาความเชื่อที่ว่าที่นี่เป็นพระบาทของพระวิษณุ 2เนี่ยจะเป็นการตั้งข้อสังเกตว่ามีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ 3 ผมจะพูดถึงสมมติฐาน ของผมเองนะครับ ที่สงสัยว่านี่อาจจะเป็นรอยพระพุทธบาท ขอเล่าถึงข้อมูลส่วนแรกก่อน ข้อมูลที่ว่าพระบาทนี้เป็นพระบาทที่เชื่อว่าเป็นของพระวิษณุ
ที่นี่มีตำนานเกี่ยวกับยักษ์ตนหนึ่งครับชื่อว่าคยาสูร คือคยาสูรเนี่ยเป็นยักษ์ที่บำเพ็ญเพียรบรรลุโมกขะแล้วก็ได้อธิษฐานว่าใครมาสัมผัสร่างกายตนแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ร่วมกันบรรลุโมกขะไปด้วยกัน ก็ทำให้เหล่าบรรดาผู้คนสัตว์ภพภูมิอะไรต่างๆเนี่ยมาขอสัมผัสร่างกายของยักษ์ตนนี้แล้วก็ต่างบรรลุโมกขะไปคราวนี้ก็ปรากฏว่าทำให้จำนวนประชากรในยมโลกในนรกลดลงจนกระทั่งพญายมเนี่ยก็ตกใจพญายมก็เลยไปขอพรจากพระวิษณุให้ช่วยระงับพรที่ยักษ์ตนนี้ขอพระวิษณุก็เลยเสด็จลงไปแล้วก็เอาฝ่าพระบาทกดพญายักษ์ให้จมลงไปใต้ดินเพื่อไม่มีใครจะสัมผัสร่างกายของพญายักษ์คนนี้อีก แต่ว่าก่อนที่พญายักษ์จะถูกกดจมลงไปเนี่ยท่านก็เลยขอพรของพระวิษณุว่าถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่ได้มาทำพิธีศาสตร์ที่เหนือร่างกายของข้าพเจ้าก็ขอให้ผลบุญส่งไปถึงบรรพบุรุษของพวกเขาเหล่านั้นให้วิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นบรรพบุรุษของผู้คนเหล่านั้นได้ชำระล้างบาป
ฟังดูก็น่าสนใจคือปกติพิธีสารทเนี่ยก็เป็นพิธีเก่าในทุกๆกลุ่มชุมชนน่ะแต่อันนี้มันเหมือนเข้ามาบวกว่าถวายแล้วเนี่ยยังช่วยล้างบาปให้กับบรรพบุรุษด้วย
ครับ ผมก็คิดว่าในความเชื่อดั้งเดิมของศาสตร์เนี่ยก็เป็นการเหมือนกับรำลึกถึงบรรพบุรุษแล้วก็ตอบแทนกตัญญูบรรพบุรุษอุทิศถวายข้าวของอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ แต่เรื่องล้างบาปเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นความเชื่อของทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เพิ่มขึ้นมาจากประเพณีเดิมซึ่งน่าจะเป็นประเพณีท้องถิ่นหรือประเพณีที่มีอยู่ก่อนอาจจะก่อนหน้าศาสนาพราหมณ์ด้วยซ้ำนะครับ
ตำนานที่ว่านี่มันเป็นตำนานมาจากคัมภีร์อะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ
ชื่อคัมภีร์วายุปุราณะ ซึ่งส่วนมากคัมภีร์ที่มีคำลงท้ายว่าปุราณะเนี่ยก็จะเป็นคัมภีร์ที่ถ้าเป็นของพุทธศาสนาก็เหมือนอรรถกถาคือพยายามจะพรรณนาหรือว่าบรรยายประวัติของเทพเจ้าองค์ต่างๆของพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ยก็จะมีคัมภีร์ที่อธิบายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นทศวตารหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคถ้างั้นไปดูตัวอาคารบ้างที่นี่ในแง่ของสถาปัตยกรรมนี่มันเก่าแค่ไหนอะไรยังไง
จริงๆเราไม่เห็นตัวสถาปัตยกรรมรุ่นเก่าแล้วนะครับ โชคร้ายที่ว่าในเมืองนี้เนี่ยมันเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นพวกเทวสถานเทวาลัยเนี่ยก็จะถูกทำลายไปในช่วงที่มีต่างศาสนาเข้ามา ส่วนเทวาลัยหลังนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นเทวาลัยที่สร้างขึ้นมาในศตวรรษที่18เท่านั้นเองเพราะว่า ในช่วงนั้นก็จะมีมหาราณีพระองค์หนึ่งชื่ออหิยาไบโฮกาท่านเป็นมหาราณีที่มาจากทางแคว้นมัธยประเทศนะครับแล้วก็มาบูรณะซ่อมแซมเทวาลัยสำคัญที่อยู่ทั่วอินเดียภาคเหนือเนี่ยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นศิลปะในยุคประมาณศตวรรษที่18เมื่อ200กว่าปีที่ผ่านมาเอง
ที่นี่จะมีประติมากรรมอยู่ด้วยอะครับ
จริงๆในแถบคยาเนี่ยนะครับรวมถึงพุทธคยาเราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีเทวรูปพระพุทธรูปที่อยู่ในรุ่นราวประมาณศิลปะราชวงศ์ปาละพุทธศตวรรษที่13 14อะไรประมาณนี้นะครับอยู่เป็นจำนวนมากน่าจะเป็นหัวเมืองสำคัญแล้วก็เป็นเมืองศาสนาสำคัญอาจจะตั้งสมัยคุปตะลงมาแล้วเพียงแต่ว่าปาละเป็นยุคสุดท้ายที่เจริญรุ่งเรืองอยู่นั่นเอง
รอยพระบาทที่เนี่ยไม่ค่อยชัดบอกอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงรอยพระบาทของพุทธนี่เริ่มมีเมื่อไหร่ของฮินดูไวษณพนิกายนี่เริ่มมีเมื่อไหร่ฮะ
พุทธศาสนาเนี่ยเราพบการแกะรอยพระพุทธบาทหรือจำลองรอยเท้าของพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ศิลปะสมัยอินเดียโบราณประมาณพุทธศตวรรษที่3ที่4มานะครับหรือสมัยพระเจ้าอโศกก็มีการพูดถึงการสร้างรอยเท้าพระพุทธเจ้าแล้วก็บูชาแทนองค์พระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความเชื่อเรื่องวิษณุบาทหรือว่าศิวบาทหรือว่าอะไรที่เป็นของศาสนาพราหมณ์เนี่ยนะครับน่าจะถูกพัฒนามาอีกต่อหนึ่งหลังจากความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการบูชาพุทธบาทเกิดขึ้นแล้วตกสมัยของราชวงศ์คุปตะนะครับในเราประมาณพุทธศตวรรษที่9ที่10อะไรประมาณนั้นนะครับ
พระบาทนี้เป็นพระบาทของพระวิษณุจริงหรือไม่ ในมุมของผมเนี่ยถือว่า มีหลักฐานนะแต่ว่ามันมีน้ำหนักน้อย คือตัวรอยพระบาทเองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์มงคลทั่วไปไม่ต่างจากรอยพระพุทธบาทเลย สองเลยก็คือในแง่ของสถาปัตยกรรมนะครับไม่ได้เป็นวัด ฮินดูอายุเก่าแก่พันปีเหมือนกับบางแห่ง หรือว่าเหมือนกับในอินเดียใต้ คือในละแวกรัฐพิหารเนี่ย ศาสนาพุทธเคยรุ่งเรืองมาก่อน ตามมาด้วยศาสนาเชนแล้วก็ศาสนาฮินดู แล้วก็รุ่งเรืองมายาวนานนะครับนับตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลสมัยพระเจ้าอโศก หลังพระเจ้าอโศกสมัยคุปตะ พุทธศตวรรษที่ 90-11 แล้วก็สมัยปาละ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีมุสลิมนะครับที่เข้ามาตีแล้วก็ทำลายล้างศาสนสถานหลายแห่ง ก็ทำให้เสื่อมไปทั้งพุทธเชนแล้วก็ฮินดู จนกระทั่งเมื่อประมาณสัก200กว่าปีมานี้เองมีการฟื้นฟูศาสนาฮินดูอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้สิ่งก่อสร้างที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วง 200-300 ปี คราวนี้รูปแบบสถาปัตยกรรมที่เห็นเนี่ยก็จะตรงกับไทม์ไลน์ที่ผมเล่าพอดีมันจึงชวนให้สงสัยไงว่าก่อนจะมีการฟื้นฟูแล้วสร้างเป็นวัดฮินดูเป็นวัดวิษณุบาทอย่างที่เห็นเนี่ยก่อนหน้านั้นเคยเป็นอะไรกันแน่ ส่วนที่3ก็คือในแง่ของเรื่อง ที่ปรากฏ ที่ว่าพระวิษณุมาเหยียบคยาอสูรนะครับกดเอาไว้ใต้ดินอันนี้เป็นเรื่องที่ปรากฏในคัมภีร์ประเภทปุราณะซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ไม่ได้เก่าเท่าไหร่ ถ้าไปเทียบกับของพุทธเนี่ยพุทธที่ปรากฏเป็นพุทธประวัติอันนั้นจะเก่า มีหลักฐานก็คืออยู่ในพระไตรปิฎกนะครับที่เก่าไปถึงอย่างน้อยก็หลักพันปี ถึงแม้จะมีการสังคายนาหลายครั้งนะครับแต่ว่าโครงเรื่องเนี่ย มันดูว่าเก่า กว่าเรื่องที่ว่าพระวิษณุมาเหยียบคยาอสูร ประเด็นเหล่านี้มันนำมาสู่ข้อสงสัยหรือว่าสมมติฐานของผมนะครับที่ว่าที่นี่อาจจะเป็นรอยพระพุทธบาท หรือว่าเป็นรอยพระบาทเนื่องในพระพุทธศาสนา แล้วจากนั้นค่อยมาเปลี่ยน ความเชื่อให้เป็นรอยพระบาทของพระวิษณุทีหลัง ถามว่ามีหลักฐานไหมต้องตอบตรงๆนะครับว่ามันไม่มีหลักฐาน โดยตรง มันเป็นหลักฐานแวดล้อม เพียงแต่ว่าหลักฐานแวดล้อมเนี่ย มันดูหนาแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักฐานแวดล้อมที่ว่าด้วยพุทธประวัติ ขอเล่าพุทธประวัติภาพรวมก่อน เหตุการณ์ตอนนี้หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นะครับ ท่านก็มาปราบทิฏฐิชฎิลสามพี่น้องชอช้างดอชฎาสระอิลอลิง ซึ่งผู้พี่เนี่ยอุรุเวละกัสสปะ มีบริวาร500คนกลางนทีกัสสปะมีบริวาร300แล้วก็คนน้องคยากัสสปะมีบริวาร200พอปราบทิฏฐิของผู้พี่ คนกลางแล้วก็คนสุดท้ายก็มีความเลื่อมใสตาม คือตอนที่ปราบเล่าให้ฟังนิดนึง คือผู้พี่เนี่ยก็จะลอยเครื่องบริขารแล้วก็เครื่องบูชาไฟแล้วก็ชฎาเนี่ยลงมาตามน้ำนะครับ พอน้องเห็นเนี่ยก็เลื่อมใสตามบ้าง หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ขึ้นไปเทศนาโปรดที่บนเขา เป็นการเทศอทิตตปริยายสูตร เป็นพระสูตรที่สำคัญเนี่ยผมจะมาขยายความที่หลังนะครับ แล้วก็ทำให้ท่านชฎิลสามพี่น้องแล้วก็บริวารอีก 1,000 เนี่ยได้สำเร็จเป็นอรหันต์ หลังจากนั้นชฎิลสามพี่น้องแล้วก็พระสงฆ์อีก 1,000 รูป ก็ได้เดินทางไปที่เมืองราชคฤห์ มีการชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ รวมกับพระสงฆ์จากที่อื่นเป็นทั้งหมด 1,250 รูป นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันมาฆบูชานั่นเอง คราวนี้เนื้อหาพุทธประวัติตรงนี้พอมาดูเปรียบเทียบกับแผนที่คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า มันสอดรับกันมาก ถึงไม่ใช่หลักฐานโดยตรงนะ มันเป็นหลักฐานแวดล้อมก็จริง แต่ว่ามันมีน้ำหนักมากทีเดียว จากแผนที่คุณผู้ชมจะเห็นว่า จะมีเมืองอยู่2เมือง ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยคือราชคฤห์แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยคือเมืองคยา คยาจะอยู่ที่เนรัญชรา ในขณะที่ราชคฤห์จะอยู่ที่ปัญจนะ ทั้งสองลำน้ำถ้ามองขึ้นไปทางด้านทิศเหนือนะครับ จะไปจบชนกับแม่น้ำคงคา ที่จริงในละแวกนี้มันจะมีแม่น้ำอยู่ประมาณ 5-6 เส้นนะครับ ที่สำคัญที่ไปจบกับแม่น้ำคงคา แต่ว่า2เส้นนี้ถือว่าสำคัญ แล้วก็จากราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองหลวง จะมาที่เมืองคยาซึ่งเป็นเมืองลูกหลวงเนี่ยก็ต้องอาศัยเส้นทาง ตามแนวเทือกเขาราชคฤห์นี่แหละ เทือกเขาราชคฤห์นี่สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่คนเนี่ยไม่ค่อยได้ไปทัวร์ ตอนที่พระพุทธองค์สัญญากับพระเจ้าพิมพิสารเอาไว้ แล้วก็มาบำเพ็ญทุกขกริยา ก็บำเพ็ญอยู่ในถ้ำนงคสิริ ก็อยู่ในเทือกเขานี่แหละ แล้วก็พอท่านเสด็จมาที่ทางด้านปลายสุดของเทือกเขา บริเวณปลายสุดของเทือกเขาก็คือแม่น้ำเนรัญชรา พอข้ามแม่น้ำไปก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าตลอด 6 ปีเนี้ย ท่านก็น่าจะบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ในเส้นทางนี้ แล้วพอได้ดวงตาเห็นธรรมเสร็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้องแล้วก็บริวารอีก 1,000 แล้วเดินทางกลับไปที่ราชคฤห์ก็อยู่ในเส้นทางไปกลับนี้แหละ ถามว่าเส้นทางไปกลับนี้เพิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าดูจากการตั้งถิ่นฐานจะเห็นว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เมืองหลวงราชคฤห์เนี่ยถ้าจะเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากละแวกหุบเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ก็ต้องใช้เมืองคยานั่นแหละ เป็นชุมทางทรัพยากร คือเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากเทือกเขาที่โค้งกันเป็นรูปตัวสี่นะเข้ามาเก็บเอาไว้ หลังจากที่เก็บเกี่ยวทรัพยากรได้แล้วก็ส่งต่อไปให้กับเมืองหลวงก็คือเมืองราชคฤห์เพราะฉะนั้นเส้นทางจากคยาไปราชคฤห์จึงเป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรเป็นเส้นทางใช้ในการส่งทรัพยากรให้กับหลวง มาตั้งแต่ต้น การที่พระพุทธเจ้าใช้เส้นทางนี้ไปกลับจึงเป็นเรื่องปกติ รวมถึงท่านชฎิลสามพี่น้องแล้วก็บริวาร 1,000 ถ้าเกิดไม่เห็นแผนที่นี้ มาก่อนนะครับแล้วปรากฏว่า ราชคฤห์อยู่ไกลออกไปมากไม่ได้เกี่ยวข้องเลย กับละแวกเนี้ย ถ้าแบบนั้นเลยเนี่ยการที่พระสงฆ์มาปรากฏพร้อมกัน 1,250 รูปน่าจะเป็นเรื่องแปลกใช่ไหม แต่พอคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมาก ระยะทางเนี่ยก็คือ60กิโลนะครับ จากคยาไปราชคฤห์ถ้าจะเดินเท้าก็ประมาณ12ชั่วโมง คือออกตอนเช้าแล้วก็ไปถึงตอนเย็น คราวนี้ เป็นไปได้ไหม ที่ว่า บริวารทั้ง 1,000 แล้วก็ชฎิล3พี่น้องไปอยู่ที่อื่นไม่อยู่ที่นี่ เงื่อนงำแรกก็คือคำว่าคยา ผู้พี่อุรุเวลกัสสปะ คนกลางนทีกัสสปะคนน้องก็คือคยากัสสปะมีคำว่าคยาเหมือนกับชื่อเมืองคยา ถ้ามองแบบนี้เท่ากับว่าคนน้องจะอยู่ที่บริเวณกลางเมืองนทีอยู่หัวเมืองอุรุเวลกัสสปะอยู่นอกเมืองไปทางทิศเหนือ หรือว่าเงื่อนงำที่สอง จะเห็นได้ว่าผู้พี่เนี่ยอุรุเวลกัสสปะมีบริวารถึง500นักบวช500เยอะไหมตอบว่าเยอะมาก ประชากรนักบวชเยอะขนาดนี้ ก็แสดงว่าฆราวาสก็ต้องเยอะด้วยเพราะว่าก่อนจะเป็นนักบวชทุกคนก็ต้องเป็นฆราวาสมาก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติประชากรนักบวชเยอะเนี่ยฆราวาสก็ต้องเยอะ เพราะว่า ฆราวาสก็ต้องอาศัยนักบวชเป็นที่พึ่งทางใจใช่ไหมครับ ในขณะที่นักบวชก็ต้องอาศัยฆราวาสเวลาที่บิณฑบาต เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้จะคู่กัน ถ้าเอาตัวเลข500นะครับเป็นตัวตั้ง ก็น่าสงสัยว่าท่านอุรุเวลกัสสปะน่าจะอยู่ในละแวก ชุมชนขนาดใหญ่ที่มีกลุ่มประชากรฆราวาสใหญ่ด้วยเหมือนกัน มองแบบนี้เท่ากับว่านาทีกัสสปะก็จะอยู่ท้ายเมืองคยากัสสปะก็จะอยู่นอกเมืองไปทางทิศใต้ สำรวจโดยรอบแล้วเนี่ยในละแวกนี้มันก็ไม่มีชุมชน ที่จะมีหลักฐานว่ามีการตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนขนาดใหญ่นอกจากบริเวณนี้ แถมที่นี่เองยังมีภูเขา เพราะในพุทธประวัตินะครับจะบอกว่า พระพุทธเจ้าไปเทศโปรด อาทิตตปริยายสูตรบนยอดเขาใช่ไหมครับ ก็ที่นี่ก็มีภูเขาอีกเช่นกันก็คือภูเขาที่เมืองคยานี่แหละที่จริงมีหลายชื่อนะแต่ว่าผมใช้ชื่อง่ายๆไปก่อน แล้วก็ภูเขาแห่งนี้เป็นต้นน้ำด้วยนะครับให้กับเมืองคยา คือจากภูเขาเนี้ยมันก็จะมีลำน้ำที่ไหลลงมา ทอดตัวมาตามแนวทิศตะวันออกแล้วก็ไปออกที่เนรัญชราก่อนจะออกก็จะมีแก้มลิงที่เก็บน้ำเอาไว้ก่อน แล้วก็ที่จริงวัดวิษณุบาทก็อยู่ใต้แก้มลิงนี้แหละ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าการที่พระพุทธองค์นะครับเลือก ภูเขาเนี่ย ในการเทศโปรดอทิตตปริยายสูตรเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าภูเขาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก่อนมีความเชื่อท้องถิ่นมาก่อนเพราะว่าการที่มันเป็นต้นน้ำเนี่ย ก็เท่ากับว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์กับผู้คนในเมือง เมื่อมีการเปลี่ยนความเชื่อ จากการที่เป็นนักบวชชฎิลกลายไปเป็นความเชื่อเนื่องในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็เลยใช้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละก็คือบนภูเขานี่แหละเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง จะเห็นได้ว่าพอดูหลักฐานแวดล้อมโดยดูเอกสารพุทธประวัติเนี่ย เหมือนกับมันล็อก ว่าไม่สามารถที่จะไปเป็นที่อื่นได้ที่นี่ยังไงก็ต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับชฎิลสามพี่น้อง แล้วก็มีความสัมพันธ์กับพุทธประวัติโดยตรง เสียดายแต่ว่าเราไม่มีการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ ผมสงสัยว่าถ้าขุดเข้าไปที่ใต้วัดวิษณุบาทจะเจอสิ่งก่อสร้างที่สร้างมาก่อนอาคารนี้หรือเปล่าเพราะว่าอาคารนี้อายุแค่200ปีไง ถ้ามีมาก่อนแล้วมีอายุที่เก่าใกล้เคียงกันกับเจดีย์มหาโพธิ์นะซึ่งเป็นศิลปะในช่วงคุปตะปาละ ก็น่าสนใจว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างเนื่องในพระพุทธศาสนาหรือเปล่า วันที่ 9 10 11 12 นะครับผมจะเดินทางไปประเทศอินเดียไปพุทธคยาราชคฤห์แล้วก็นาลันทา ที่พุทธคยาเนี่ยจะไปดูที่วัดวิษณุบาทนี้ด้วยตั้งใจจะไปดู ลักษณะศิลปกรรมของพระบาทก่อนเลยไปเปรียบเทียบกันดู แล้วก็ไปราชคฤห์เนี่ย นอกจากมูลคันธกุฎีจะขึ้นไปที่เจดีย์พระเจ้าอโศก ทั้งองค์ที่บูรณะแล้วแล้วก็องค์ที่ยังเป็นซากอิฐซึ่งคนทั่วไปไม่ค่อยได้ไปชมสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จะไปที่นาลันทานะครับจะไปดูรูปแบบศิลปกรรมซึ่งเป็นต้นแบบให้กับทวารวดีด้วย ถ้าท่านใดสนใจนะครับวันที่ 9 10 11 12 มีนาคมนี้ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับติดต่อที่คุณการ์ตูนแล้วก็คุณหนึ่งเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลย